สาเหตุที่ทำให้ต้นเคลนี้นะคะ ต้นไม่โต แล้วก็ใบเหลืองมากๆเลยเนี่ย เกิดจากการแคระแกนนะคะ แล้วก็โตช้า เกิดจากดินไม่ค่อยดี แล้วรดน้ำเยอะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเขาด้วยนะคะ ดินก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็ใส่ปุ๋ยนะคะ โดยการใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็กลบหน้าดินให้ ไม่รากไม่ลอย โคนต้นไม่ลอยมากนะคะ เขาก็มีอาการดีขึ้นจากใบเหลือง ใบที่เหลืองเนี่ยก็คือ ก็เหลืองไป แล้วก็แห้งเหี่ยวไปนะคะ กรอบไปแล้วก็เด็ดออกนะคะ ใบที่จะเขียวเนี่ยก็คือใบใหม่นะคะ ใบเก่าส่วนมากก็จะไม่กลับมาเขียวนะคะ เพราะว่าเขาแก่แล้ว สังเกตนะคะ ใบเหลืองก็จะเป็นด่างๆแบบนี้ค่ะ และตรงยอดเขาก็จะเป็นสีเขียวแล้ว ด้วยว่าเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ได้รับสารอาหารที่พอเหมาะแสงแดดที่เพียงพอ ที่ผ่านมาเราปลูกโดยที่ไว้ที่แดดก็จริง แต่ว่าแดดแค่ส่องถึงไม่ได้เต็มที่มากนะคะ พอเปลี่ยนทิศทางแดดเปลี่ยนทางแล้ว เราก็ใส่ปุ๋ยเพิ่มใส่ดินเพิ่ม แล้วก็กาบมะพร้าวก็โรยข้างหน้าหน่อยนึงเพื่อให้ความชื้นของหน้าดินด้วยนะคะ ก็จะดีขึ้น ดินที่มีสารอาหารน้อยเนี่ย เขาจะทำให้ใบเหลืองอยู่แล้ว ถ้าเป็นปุ๋ยทางใบเนี่ยก็จะเป็นไนโตรเจน เราบางทีเราก็ใส่ถ่านนะคะ ถ่านหุงข้าวเนี่ยค่ะ ทุบๆใส่แล้วก็ละลายน้ำแล้วก็เทที่โคนต้นนะคะ ก็ดีด้วยค่ะ ทำให้ต้นไม่เป็นเชื้อรา ถ่านนี่ก็ดีเหมือนกันนะคะ ใบที่เขาเหลืองๆเราก็เด็ดๆออกทิ้งไป แล้วก็ไม่ควรเอาไปทานนะคะ สารอาหารคงไม่มีแล้วค่ะ เราก็เด็ดไปเลย แล้วเราค่อยรอการเจริญเติบโตของเขา ต้นนี้ก็คือจะใบเขียวดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรนโบว์แคล และอันนี้ก็คือ อันนี้ต้นแคลนะคะ ต้นแคลกับเรนโบว์แคล คือตอนนี้ก็มีหนอนบุกมานิดหน่อยอะค่ะ แคลต้นนี้ต้นใหญ่เนี่ยก็คือเขาเหมือนหมดอายุแล้วนะคะ ตามจริงต้องตัดแล้วเราเสียดาย แต่เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปกินกับส้มตำนิดหน่อยค่ะ ยอดเขาเนี่ยจะมีหนอนมากินนะคะ เขาจะกินแต่ตรงช่วงยอด แล้วก็เรนโบว์แคลต้นใกล้ๆเนี่ยที่มีสีเงาๆมันๆเนี่ยเขาก็จะติดเข้าไปด้วย ตัวหนอนเนี่ยค่ะ เราบี้ทิ้งเลย ตอนนี้หนอนเยอะค่ะ ทั้งกุหลาบก็มีหนอนนะคะ แต่เป็นหนอนคัน หนอนที่มีขนๆ อันนี้เราก็ทิ้งไปนะคะ อันนี้เรนโบว์แคลเราก็ทานได้ เพียงแต่ว่าเรนโบว์แคลเนี่ยเราปลูกในกระถางใช่ไหมคะ ต้นเขาจะใหญ่แล้วกระถางเขาจะเล็กนิดนึง หน้าดินก็จะแห้ง เพราะว่าอากาศร้อนมากช่วงนี้ ก็จะมีอาการเหลืองเล็กน้อยแต่ไม่เยอะมาก สังเกตดูคือมันแห้งมากๆเลย ทั้งๆที่รดน้ำเช้าเย็นนะคะ เช้าค่ำค่ะ ไม่ใช่เช้าเย็น บางทีก็จะรดตอนค่ำ แต่รดไม่เยอะนะคะ ตามจริงไม่ควรรดตอนค่ำด้วยซ้ำไปค่ะ ต้องรดช่วงที่แดดร่มๆนะคะ แต่บางทีไม่มีเวลา ข้อเสียคือถ้าอยู่กลางแดดแล้วดินน้อยกระถางเล็ก ต้นเขาก็จะไม่อร่อยอะค่ะ แล้วก็จะเหนียวๆ แต่ก็ทานได้นะคะ เราก็ทานแต่ใบ แล้วก็ก้านใบนี่ก็เหนียวน่าดูเลยค่ะ แต่ก็กินได้นะคะ อยากให้เขาโตกว่านี้ก็ย้ายกระถางก็ได้นะคะ ให้ใหญ่กว่านี้ กระถางสัก 8 นิ้ว 10 นิ้วก็ได้ค่ะ แต่ทีนี้พื้นที่บ้านเราน้อยเราก็แค่นี้ก็พอ เนี่ยมาดูหนอนในกุหลาบค่ะ หนอนคัน หนอนที่เป็นขนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนเช้าเขามากินกุหลาบนะคะ แปลกมากตัวเขาไม่ใหญ่เท่านี้นะ แต่พอตอนบ่ายๆเย็นๆเรากลับมาทำไมตัวเขาใหญ่ขึ้นก็ไม่รู้ เด็ดออกอย่างเดียวเลยค่ะ สภาพนี้ บี้ไม่ได้นะคะ น้องคัน และอันนี้ก็จะเป็น ต้นหอมญี่ปุ่นที่เรากินเหลือ เรากินแล้วเราก็มาปักอะค่ะ มาปัก ปัก2ต้นนะ อีกต้นนึงเนี่ยหนูขโมยไปละ ก็เขาก็ฟื้นได้อีกนะ ตามจริงแล้วอะเรากินแค่ตรงกลางๆต้นเอง แล้วเหลือราก มันไม่มีรากด้วยซ้ำไปค่ะ เราแช่น้ำหน่อยนึงสัก 3-4 วัน เรามีรากเราก็เอามาลงดิน รอการเติบโตต่อไปค่ะ เล็กๆน้อยๆก็ปลูกไปเนาะ เนี่ยค่ะ ต้นหอมญี่ปุ่น เราซื้อมาผัดค่ะ 2 ต้น และนี่ก็เป็นส้มตำไทยใส่ไข่เค็ม แต่เขาเอาปูมาให้ด้วยค่ะ แต่ไม่เป็นไร